ครับสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ แอมอาม ที วี นะครับผมและวันนี้นะครับผมอาร์มจะมาทำ reaction นะครับทุกคนในเพลงลิ้นติดไฟครับ เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ผมก็ยังไม่เคยฟังนะครับแล้วผมก็อดใจฟังเพลงนี้มาตลอดทั้งวันเลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเพลงนี้จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป คือ เอ็ม วี นี่เป็นแบบ
อ่ะเฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เออใช่ทำไม
พี่จ้างผมได้ไหม
คือเอ็มวี นี่เป็นการ์ตูนหมดเลยอ่ะ
จ้างมึงเหรอ
คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
ใช่ใช่
โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูมีมาใส่ในหัวหมูหนูจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกเลอะหมดมุงมุงเลอะหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดเช็ดแล้วกันไหม
โอ้โห เฮ้ย ว้าว
มีอีกไหมนี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม้หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบหนีมามาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย
โห ว้าว
ประมาณนี้พี่
เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า
กี่เทควะเนี่ย
คืออย่างงี้เว้ย
ทำไมครับ
ช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
อ๋อ
มีฝรั่งอีก
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
Okay, gotta be the one with the bullet. I'ma do what I'ma do like a suit like a noodle. Ah, she sells seashells on the seashore, but it is all like a sea now. Gotta see more Peter Piper, pick up, pick up, pick up pepper, and a uh, fig plucker, fig plucker son, but a plucker fig until a fig plucker comes out. Basic.
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
Basic.
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่ basic
ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามขาวความค่ำพี่ basic
โอเค
อลีเฮีย
ไอเฮียหลี
เอออลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็ซูเพล็กเดี๋ยวก็ดูเร็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝังจะไม่ทำให้ผิดอ่ะโอ้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอ้ยเอ้ยเป็นไรอะ
โอ้ย แป๊บนึงนะครับเนี่ยพี่
น้องๆโอเคป่ะพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก
โอ้โห
พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชก
เช็ดแค่
พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งมันก็สนุกเลย
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกโชนพลามไวไปลิ้นนี่ชิ่ง
โอเคน้อง
พี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนทำงาน
พร้อมบุกผมเลยเขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดแฟนในปากก็พร้อมจุดร้อนสุด
ร้อนงาน
ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีนี่จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่สิบแปดมงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่
ว้าว เร็วไปหน่อยวะ
อืม
จ้างเลยจ้างเลยพี่
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลย
น้อง
จ้างเถอะ
โอ้โหนะ กดดันสัตว์ เอ่อ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์นะ
เออ เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
อ่ะทำไม
คือลิ้นผม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พล่ามไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุก
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ
กลับบ้าน
ไปไปโรงพยาบาลพี่
โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงลิ้นติดไฟนั่นเองนะครับซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ผมว้าวมากๆเลยนะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันมีอะไรที่แบบ ไม่เคยเห็นอะไม่เคยเห็นว่า ฮิปฮอปไทยหรือแรปไทยเนี่ยเอามาทำกันขนาดนี้นะครับซึ่งมีทั้ง คำพูดที่เร็วนะครับของภาษาไทยแล้วก็ภาษาต่างชาติหรือภาษาอังกฤษนั่นเอง คือแบบ ไม่รู้ดิคือ ไม่รู้ว่าเขาร้อย ร้อยร้อยโครงแรปออกมาได้ยังไงนะครับแล้วก็เร็วมากๆยังไม่มีแบบมันไม่มีสะดุดเลยอ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะครับผมโอเคครับอย่าลืมไปดูคุยหลังฟังตรงตรงตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับบาย